สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับ ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับการบิน วี เอฟ อาร์ ครับ ที่สนามบินดอนเมือง วี เอฟ อาร์ ก็คือ Visual Flight Rule เนาะก็คือการบินด้วยการมองของนักบินครับ มันก็จะมีเส้นทางที่จะบินออกหรือเข้าจากสนามบินดอนเมืองครับ วันนี้ผมพูดถึงสนามบินดอนเมืองสนามบินหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนสนามบินอื่นก็ใช้หลักการเดียวกันไปดูเส้นทางการบินได้ครับ สิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเส้นทางการบินเข้าและออกในระบบการบิน วี เอฟ อาร์ ของสนามบินดอนเมืองครับ สำหรับเส้นทางการบินของ วี เอฟ อาร์ เข้าและออกจากสนามบินดอนเมือง ใน Navigraph ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยเว็บไซต์ของสำนักการบินพลเรือนครับ เข้าไปที่ Google Chrome หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์เว็บ ยู อาร์ แอล ตามนี้ครับ เอ ไอ พี ดอท ซี เอ เอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับ ซี เอ เอ ที เนาะ เราเลือก Current Effective Issue ได้เลยครับ ข้างล่างมันจะเป็นอันเก่าๆนะ ก็เลือกข้างบนเลยครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีข้อมูล แล้วก็มีฉากของสนามบินต่างๆในประเทศไทยครับ ให้เรามาที่พาร์ทสาม หัวข้อที่สองครับ Aerodrome คลิกเข้าไปครับ เราจะดูดอนเมือง เราเลือกดอนเมืองครับ สำหรับคนที่จะดูสนามบินอื่นก็เลือกได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะดอนเมืองก่อน คลิกเข้าไปครับ ปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้ว ด้านขวาก็จะแสดงรายละเอียดทั้งหมดครับ เราสามารถจะเลื่อนลงไปล่างสุดก็ได้ หรือว่าเรามาคลิกที่หัวข้อสุดท้ายของรายละเอียดของดอนเมืองก็ได้ครับ มันจะเด้งไปล่างสุดอัตโนมัติ คลิกที่หัวข้อ สองจุดสองสี่ ครับ วี ที บี ดี Chart Related เนี่ยครับ คลิกเลย มันก็จะเข้ามาสู่ตารางที่แสดงชาร์ตต่างๆของสนามบินดอนเมืองครับ เราสนใจที่ วี เอฟ อาร์ เนาะ เราเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปข้างล่าง นี่ครับ เราก็จะมาเจอ วี เอฟ อาร์ Entry Exit Procedure for Light Aircraft นะครับ รันเวย์ สองหนึ่ง ซ้ายกับขวา วันนี้ผมดูของ สองหนึ่ง ซ้ายกับขวาเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วน ศูนย์สาม เราก็ไปดูได้ ชาร์ตที่เกี่ยวข้องก็จะมีอยู่ สาม ไฟล์ครับ ไฟล์ที่หนึ่งคือ เอ ดี สอง วี ที บี ดี เก้าขีดหนึ่ง เนาะ ผมคลิกแล้วก็เปิด New Tab แล้วกันครับ มันก็จะเป็นชาร์ต วี เอฟ อาร์ Entry and Exit ครับ Aerodrome ของดอนเมือง ขยายสักนิดนึงครับ เลื่อนขึ้น เรามาดูก่อนครับว่าดอนเมืองอยู่ตรงนี้เนาะ แผนแผนชาร์ตนี้นะครับ ลองเรียกชาร์ตเนาะ ชาร์ตนี้ก็แสดงจุดเส้นทางต่างๆในระบบ วี เอฟ อาร์ นะครับ ก็จะเป็น Reporting Point จุดต่างๆครับ เช่นเมืองทอง เกาะเกร็ด บางบัวทองครับ เอกชัย แล้วก็สมุทรสาคร อันนี้เป็นแผนที่รวมๆนะครับ แต่ว่าการที่จะดูว่าเราจะเข้าและออกยังไง เราต้องดูในฉาร์ตต่อไปครับ ไปดูฉาร์ตต่อไปครับ กลับเข้ามาที่หน้าเดิมเนาะ เอ ไอ พี ผมก็จะเปิด Tabular Description หนึ่ง นี่ครับ ลองคลิกขวาดู เลือก New Tab อีกทีหนึ่ง ผมเลือกอย่างนี้เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องเปิดเปิดปิดปิดนะ ผมเปิดค้างเลย นี่ครับ ใน ในไฟล์ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบอก route ครับ Departure ไปทางเหนือครับ บินไปทางไหนบ้าง ไปทางตะวันตก ไปทางใต้ ไปทางอีสานเนาะ ไปทางตะวันออกให้บินไปทางไหน ผมสมมุติไปทางใต้แล้วกันนะ สมมุติจะลงใต้ ขยายหน่อยครับ นี่ครับ Westbound ก็จะ เออ ไม่ใช่ครับ ขอ ขอโทษที Southbound เนาะเราจะไปใต้เนาะ ก็จะต้องออกบินขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลี้ยวขวา Reporting Point ต่อไปคือเมืองทองครับ พันฟิต เกาะเกร็ด หนึ่งพัน บางบัวทอง หนึ่งพัน เอกชัย สองพันห้าร้อย สมุทรสาคร สองพันห้าร้อย ครับ ก็จะมี Reporting Point อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า Reporting Point ครับ ไปดูในแผนที่เนาะ ขยายหน่อย นี่ครับ พอเราบินบินขึ้นมาเนาะเราก็เลี้ยวขวาครับ จุดที่เราจะไปจุดแรกคือเมืองทอง หนึ่งพัน ฟุต เกาะเกร็ด หนึ่งพัน ฟุต บางบัวทอง หนึ่งพัน ฟุตครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่เอกชัย เอกชัยเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย ฟุตครับ แล้วก็ไปที่สมุทรสาคร สองพันห้าร้อย ฟุต อันนี้เป็นขาออกครับ ที่มาจากทางใต้ เพราะฉะนั้น เอ ที ซี ก็จะพอขึ้นแล้ว เอ ที ซี ก็จะบอกให้เรา report ต่อไปเมืองทองครับ ความสูง หนึ่งพัน พอเราพอร์ต report เมืองทองต่อไปที่เขาจะให้ report ก็คือเกาะเกร็ดครับ หนึ่งพัน บางบัวทอง หนึ่งพัน เนาะ เอกชัย สองพันห้าร้อย สมุทรสาคร สองพันห้าร้อย ทีนี้สำหรับนักบินที่อาจจะยังไม่รู้ว่า reporting point ตรงนี้มันมีจุดสังเกตอะไร เราเปิดอันต่อไปครับ ลองดู description สอง นี่ครับ ขยายหน่อย นี่ครับ เขาก็จะบอกว่า reporting point ที่ชื่อเมืองทอง landmark ที่เราต้องเป็นจุดสังเกตก็คือ Impact Arena ครับ บอก radial มาด้วย บอก lat long มาด้วย แต่ lat long ผมมั่นใจว่าพวกเราน่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยในตอนการบิน พวกเราน่าจะได้ใช้สายตามอง Impact มากกว่าที่เป็นจุดที่น่าสนใจเนาะ เกาะเกร็ดก็คือวัดปรมัยยิกาวาสอ่า บางบัวทองก็คือบางบัวทองอินเตอร์เชนจ์น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นต่างต่างระดับหรือเป็นอะไรนะ ผมก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยแถวนั้น เป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างที่ว่าเวลาเราบินแล้วก็ตอนเราฝึกบินเรามาดูได้ครับว่าแต่ละ reporting point เนี่ย landmark คืออะไร แล้วเราก็ลองบินไปดูก่อนว่าเรามองเห็นหรือเปล่า พอเราได้ฝึกบินกับ reporting point ต่างๆ เรารู้แล้ว ทีนี้เราก็มาออนไลน์ IVAO บินได้ครับ อันนี้เป็นขาออก ส่วนขาเข้าเขาก็จะมาอีกทางหนึ่งครับ นี่บัต depart เนาะ เราไปดูตอน arrival ครับ ถ้ามาจากใต้เขาบินมาทางไหน เซาบาวครับ พอสมุทรสาคร เมื่อกี้ขาออกแล้ว สองพันห้าร้อย เนาะ ขาเข้าจะเข้ามาที่ สองพัน ครับ แล้วก็ย้อนกลับไปที่เอกชัย สองพัน บางบัวทอง หนึ่งพันห้าร้อย ที่ต่างกันคือไปที่ เท็น Mile West ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บางคูวัด หนึ่งพัน ห้าไฟอ่ะขออภัยครับ ห้า Mile West หนึ่งพัน สาม Mile West หนึ่งพัน ก็ย้อนกลับไปดูตรงนี้ได้ครับ เมื่อกี้เรามาขาเข้าเนาะสมุทรสาคร เพราะฉะนั้นในฉากเนี่ยครับ ตัวล่างจะเป็นขาออก ตัวบนจะเป็นขาเข้าเนาะ ก็ สองพันห้าร้อย มาครับ เอกชัย สองพันห้าร้อย เซาบาว แล้วก็ไปบางบัวทอง พันห้า บางบัวทอง พันห้า ตรงนี้ไม่มีเลขแล้วครับ แล้วก็ไปที่ ten mile west ครับ เท่าไหร่ ten mile west ก็มาดูครับ พันห้า ครับ บางคูวัด หนึ่งพัน ten mile west แล้วเลี้ยวขวาครับ บางคูวัด หนึ่งพัน five mile west หนึ่งพัน แล้วก็ three mile west ออกผิดอัน อันนี้ครับ three mile west ก็ หนึ่งพัน ก็คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่พันหนึ่งขึ้นไปเนาะ จะอยู่พันหนึ่ง ขาเข้าจะเป็น สองพัน พันห้า แล้วแต่จุดครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนขาเข้าก็เหมือนเดิมครับ อยากดูว่า ten mile west คืออะไรก็มาดูตารางนี้ครับ กาญจนาภิเษก ถนนกาญจนาภิเษก crossing อะไรอะ พระอุดม Canal อ๋อ คลองพระอุดม โอ้ ก็คือถนนนี้ตัดกับคลอง ผมยังไม่เคยบินไปเนาะ เลยไม่รู้ แต่ว่าวันนี้อยากจะแค่มาแนะนำว่าบิน วี เอฟ อาร์ ที่ดอนเมืองบินยังไงท่านเองครับ ก็บินตาม Reporting Point นี้ครับ ถามว่า เอ ที ซี เขามองเห็นจุดทุกจุดตามนี้ไหม ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ครับ อันนี้เป็นหน้าจอของ เอ ที ซี ที่ดูแลดอนเมือง Approach นะครับ ก็จะเห็นว่า เอ ที ซี ที่เป็นดอนเมือง Approach ก็จะดูแลน่านฟ้าของดอนเมืองในระยะหนึ่งของดอนเมืองเนาะ Tower จะดูแลมาถึงเมืองทองครับ แล้วเราก็จะส่งต่อให้ดอนเมือง Approach ดูต่อ ดอนเมือง Approach ก็จะเห็นเกาะเกร็ดครับ เห็นบางบัวทอง แต่เอกชัยไม่เห็นในนี้ครับ เพราะฉะนั้นบางทีก็นักบินอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเอง เขาอาจจะบอกแค่ว่าไปทางเส้นทางนี้ heading นี้พอได้ครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ ไม่เห็นจุดเอกชัย เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องอาศัยนักบินช่วยครับ เขาจะเห็นอีกทีก็สมุทรสาครเลย นี่เป็นทางใต้เนาะสำหรับเส้นทางขาเข้าเออเดี๋ยวผมให้ดูเออจะบอกว่าเขาก็จะเห็นความสูง หนึ่งพัน เนาะ บางบัวทอง หนึ่งพัน เอกชัยไม่เห็นแต่เป็น สองพันห้าร้อย เนาะ ถ้าดูจากเมื่อกี้ แล้วก็สมุทรสาคร คุมถึงนี่แล้วเขาก็ปล่อยต่อครับ ปล่อยออกไป อาจจะ Bangkok Control ดูแลต่อ หรืออาจจะสวิตช์ Unicom ก็แล้วแต่ เราลองมาดูตัวอย่างขาเข้าดอนเมืองครับ อันนี้เป็นขาเข้าครับ ก็เหมือนเดิมครับ สมุทรสาครเขาเห็น เอกชัยเขาไม่เห็น บางบัวทองก็ไม่อยู่ในเส้นทางขาเข้าของ วี เอฟ อาร์ นะครับ เขาเห็นอีกทีก็นู่นเลยครับ ten mile west ที่ พันห้าร้อย แล้วก็ five mile west หนึ่งพัน three mile west หนึ่งพัน ครับ แล้วเราก็จะปล่อยให้ จริงๆ five mile west ก็น่าจะบินตรงมาทางนี้เนาะ แล้วก็มา report ว่าเห็น runway runway in sight แล้วก็ให้ลงไป สองหนึ่งซ้ายโดยปกติเนาะสำหรับเครื่องบินเล็ก ก็อันนี้เป็นตัวอย่างครับที่ว่าการบิน วี เอฟ อาร์ ในระบบของสนามบินดอนเมืองเป็นยังไง นักบินท่านไหนที่อยากบินที่สนามบินอื่นก็ใช้วิธีเดียวกันครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานการบินพลเรือนเนาะ ไปดู วี เอฟ อาร์ chart แบบนี้ครับ แล้วก็ดูรายละเอียดจุดสังเกตหรือแลนด์มาร์คของ Reporting Point นั้นๆครับ ความสูงนะ Reporting Point นั้น แล้วก็ลองบินดูครับ มั่นใจเมื่อไหร่เราก็มาออนไลน์ IVAO ให้เขาดูแลได้ครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับอ๋อสำหรับการบินเฮลิคอปเตอร์มีฉากแยกไปนะครับ เฮลิคอปเตอร์ให้เลื่อนตาลงมาครับ ก็จะเจอนี่ครับ วี เอฟ อาร์ Entry and Exit Procedure for Helicopter Runway สองหนึ่งซ้ายขวา ก็ดูด้วยวิธีเดียวกันครับ ก็เปิดฉากมาดูมีตารางที่เกี่ยวข้องอยู่ในนี้ ก็ใครบินเฮลิคอปเตอร์ก็ดู chart เฮลิคอปเตอร์ครับ ใครบิน light aircraft ก็ดู chart light aircraft เนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ติดขัดยังไง อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เขียนมาที่ใต้คลิปหรือว่าจะทักมาทาง Facebook ที่ผมใส่ไว้ด้านใต้คลิปก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ